น้
ครับผม ทีนี้ครับพวกเราก็ได้ไปเที่ยวนะครับ <laughs> ก็ใครที่ไม่ได้ไปก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วย
ครับ
ก็ไม่ได้ไปอะนะ ก็ไม่รู้สิ
กี้มันคนเลวอย่างเงี้ยแหละครับ ครับ เจ้าของแอดมินเขาบอกว่าอยากได้คลิปจิ้นๆนะครับผมก็ ไม่มีอะไรให้ไม่มี
มีไหม
no Happy Valentine ครับผมก็ใครที่ อยากมีแฟนนะครับ
ก็ดูประกรณ์เป็นตัวอย่าง
ยิ่งอยากมาก ยิ่งอยากมากยิ่งไม่ได้จำไว้ ใช่ไหมครับมากกี้ เราต้องทำตัวแบบเฉยๆสวยๆแล้วจะมีคนเข้ามาจีบเราเองครับ
เหรอ
Happy Valentine
ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ
เดี๋ยวดีพูดหน่อย พูดหน่อย
ไม่มีอะไรจะพูดอะก็ Happy Valentine นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันเนาะ
พูดเบา ไปได้ยินได้ไงกล้องไม่มีไมค์
ได้ยิน Happy Valentine ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ โอเค